โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ รายวันนี้ผมจะไปทำภารกิจ Eyes and Ears ภารกิจบอกว่าเป็นภารกิจจรวดอะนะ นี่เลย Tier 4 Tier C แล้วก็เขาบอกว่านำ ให้เราไปเอา วิทยุครับ ตัวส่งสัญญาณวิทยุที่ Let's Up ก็คือถังขยะ ถังขยะที่ไหนวะ แล้วก็ วางเครื่องส่งสัญญาณวิทยุเนี่ยนะ ไว้ใต้โต๊ะ รักษาความปลอดภัย ด้านบนสุดของ ปราสาทซึกิอาชิกะหรือ ต้องไปอาชิกะสินะปราสาทซึกิเนี่ยคือที่อาชิกะ แล้วเขาบอกว่าในครั้งเดียวด้วยนะปรับใช้ในครั้งเดียวเดี๋ยวก่อนนะ อาชิกะจริงๆด้วยครับ โอเค ถังขยะ ถังขยะที่ไหน ที่ ศาลากลางอีกใช่ไหมที่เราเคยไปทิ้งไงเนี่ย ทิ้งอะไรวะ ทิ้ง กระจอก อ่ะไปที่อาชิกะ แล้วเราจะพกกุญแจไขใต้ปราสาทไปด้วยที่จริงเอากุญแจกระดูกก็ได้นะถ้าใครไปหากุญแจนี้ไม่เจอ
Enemy threat is high, so expect contact.
อุ๊ยเกิดไกลเลย เนี่ยผมว่าถังขยะตรงเนี้ย หรือตรงนี้ผมว่าตรงนี้นะ เดี๋ยวหาเรือ หู เดี๋ยวนี้เขาไม่มีเรือกันแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีเรือกันแล้วเหรอ อันตรายมาก อันตรายมาก โอ้โหไกลมากเลยต้องไปเอารถหรือไม่ก็เรือ ผมอาจจะโดนฆ่าตายก็ได้นะครับทุกคน
Ultra One, enemy threat appears low in this area. Ultra One, we've delivered an item to a nearby dead drop. Secure it.
ผมว่ายน้ำมาถึงตรงนี้แล้ว แต่ จะขึ้นไปได้หรือเปล่านั้น ก็อีกเรื่องหนึ่ง ขอให้อย่าเจอคนเลย ไหนถังขยะ โอเค ได้มาแล้วเพน หาท่อ หามุดท่อก่อนหายใจก่อน หายใจแป๊บ ผมต้องมุดท่อนี้เข้าไปครับ เพื่อไปใต้อาชิกะโอเค จะรอดไหม ค่อยๆไปครับดำน้ำ ภารกิจคนเดียวครับตอนนี้เรา เล่นอยู่คนเดียว
Operators in your area are requesting teammates.
ตอนนี้เราเล่นอยู่คนเดียวเอ้ยมีคนมาเห็นว่าเกือบตาย แล้ว
Ultra One, you can locate cash reward contracts on your TAC map.
เกือบตายแล้ว เกือบไม่รอดแล้ว
Some loot here.
เกือบแล้ว
Ultra One, activity is increasing near your location.
เกือบไม่รอดแล้ว
Stay alert.
โหดีนะมันเห็นเราแล้วจับเราเข้าตี้ ไม่งั้น สิ้นซีวาวาย
Ultra One, you just eliminated a high-value target. Get close enough for PID to secure payment.
โอ้ยปืนไรเฟิลนี้แม่ง
ID confirmed, that's the enemy informant.
เหี้ยมเกรียม
Payment is approved.
เหี้ยมเกรียมสุดๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนเหรอ
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
เวรกรรม เวรกรรม
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
เจอคน เวรกรรม
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
เอาแล้ว โหดไปไหน โหดเกินไปแล้ว นั่นไง คน ใช่ไหม คนใช่ไหม คนหรือบอท รีบเพนก่อน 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 ตายตายตาย ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดแน่ๆ ไม่รอดแน่ๆ ใครมันส่องเลเซอร์มาวะ เฮ้ยมันออกนอกอาณาเขตแล้วเนี่ย ออกนอกอาณาเขตแล้วเนี่ย ตายตายตาย ตาย ผมต้องเข้ารูไหนเนี่ย คนตายอยู่ตรงนั้นครับ ภารกิจจะเฟล ภารกิจจะเฟล ภารกิจผมเฟล เฮ้ยเราก็มาจากทางนี้ที่ว่าอ๋อเราว่ายไปทางนั้นเหรอ ทำไมเพื่อนเราอยู่ใกล้จัง วะ
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
ต้องออกไปช่วยเพื่อนวะเนี่ย เจอใช่ไหมเนี่ย เจอใช่ไหมเนี่ย คนใช่ไหมเนี่ย ออกไปช่วยไหม คนจริงๆด้วย รับคอตี้อะ รับคอตี้ไงวะ
Requesting additional team members. Sit tight.
ตีกัน ล้มแล้ว อ้าวบอสว่ะ บอสว่ะ ผมไปทำภารกิจผมดีกว่านะ หรือออกไปช่วยคนดีวะ หรือออกไปช่วยคนดีวะ เจอเรือดำน้ำแสดงว่าประตูเข้าอยู่ทางนี้ครับ นี่ประตูเข้าประตูที่เราจะเข้า คือซึบ โอ เค
Ultra One, be advised, threat level is Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
เข้ามาได้แล้ว อันนี้ก็อยู่ที่ ความสามารถของเราแล้ว ว่าเรา จะ รอดไหม
Ultra One, you're entering a denied area. Stay alert.
มันไม่กล้าลงมาครับมันมีไอ้นี่อยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะสลิงสลิง เฮ้ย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  กล้าลงมาปะ ไม่กล้านะ ถ้าเราไม่ปลดสลิงมันก็บอทมันไม่กล้าเข้ามา รู้สึกจะมีคน ทำไมไม่ตายวะ ทำไมไม่ตายวะ เออ เราต้องขึ้นไปชั้นบนสุดนะ นี่ผมจะยังไม่ถอดสลิงตรงนี้ถ้าเราปีนได้ไหม ปีนขึ้นไปได้ไหม ปีนได้เนี่ย แต่อาจจะเหยียบ สลิง อ่ะสักหน่อย นี่ทะลุประตูไม่ทะลุเว้ย นี่แน่ ปืนเต็มเลย ปืนเต็มเลย ช้าๆช้าๆเรามาหลายรอบแล้ว เราต้องชินได้แล้ว มันยังวิ่งกุ๊กกักกุ๊กกักกันอยู่เลย มาแล้วมาแล้ว โอเค หมดแล้ว ตอนนี้ก็ต้องขึ้นไปข้างบนให้ได้ อีกคนนึงกำลังแอบมองเราอยู่ มีคนกำลังแอบมองเราอยู่ เดี๋ยวก่อนนะแล้วผมจะออกไปจากที่นี่ยังไงวะ มีระเบิดว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก่อนเอาไงดีวะ อุ้ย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  โดนโดน เกาะหมดอะ เกาะหมดอะ โอเค
Need pistol rounds.
เฮ้ย เอา เรียบร้อย ลืมไปมีสลิง เวรกรรม
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
มาบอสมา
Stay sharp. Ultra One, the bomb maker is down. Good work. Search the area for a secure container and take its extraction.
ใครยิงมาวะ อ๋อ หน้าไม้ มีคนนะเนี่ย เสียงดัง เอาวิทยุมาติดตั้งครับ ชั้นบนสุดใช่ไหม ที่ใต้โต๊ะ โอเค ผ่านแล้ว คราวนี้ก็ออกให้สำเร็จ คราวนี้ก็ออกให้สำเร็จ เดี๋ยวก่อน เอาปืนผมคืนมาได้ไหม
Ultra One, actual. An enemy SAM site is online in your area. Close air is unavailable at this time.
เอาปืนผมคืนมา แต่ผมไม่มีกระสุน นี่กระสุน กระสุน กระสุน โอ เค
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
คราวนี้ ก็ ออกจากเกม
Defending here.
คราวนี้ก็ออกจากเกม อันนี้ผมจะไม่เอาไปนะ เพราะว่าเอาไปมันก็จะคนจะเห็นเรา เราจะต้องออกตรงนี้
Our exfil point is here.
ไม่นั้นคนจะสะกดรอยตาม ผมไม่อยากจะเอาไปอะ แต่ภารกิจผมคือ
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
อุ๊ย มี ระเบิดตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่ง จะเห็น เราจะออกทางน้ำเหมือนเดิม เฮ้ย แต่ทางน้ำเราไม่ได้เคลียร์ว่ะ ทางน้ำมันยังมีบอสอยู่เลยนี่หว่า จะว่าไป ยากเว้ย ยากเว้ย ตอน เข้ามาก็ยาก
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
ตอนออกไปก็ยาก มีคนไหม มีบอทแถวนี้ไหม เราจะออกไปทางนู้นอ้อมไป นั่งเรือไป จะโดนยิงตายไหม ขับเรือออกไป แบบสง่างาม อ้ออ้ออ้อ อ้อเกาะ หมดเลย
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
เฮ้ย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 ออกไปดิ เดี๋ยวตายพอดี จะหมดเวลาแล้ว ไกลว่ะเฮ้ย ผมจะรอดไหม ทุกคนว่าผมจะรอดไหม รังสีใกล้ โห อยู่ใกล้ๆเลยด้วย จุดพลุปุ๊บ
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
จุดพลุปุ๊บมาปั๊บ แน่นอน
Ultra One, be advised, winds are picking up. Move to an extraction point.
ผมมาทำภารกิจ ผมต้องมั่นใจ
One, you've got hostile reinforcements incoming.
ความร้อน ความร้อน สโคป ความร้อน เฮ้ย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 เครื่องบินอะไรมา เฮ้ย ทำไมมันมีเครื่องบินมาวะแสดงว่ามีคนมากดใช่ไหม
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
แสดงว่ามีคนใช่ไหม
Ultra One, extraction is inbound at this time.
หลบก่อน ไม่ นะ
All Ultra, Dino 4 is inbound for extraction. Be with you soon.
โอ้ย โอ้ย อย่าดิ คนหลบอยู่ ปล่อยโดนดิ ปล่อยโดน ปล่อยโดน สำรวจ อ้าว มีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ
This is Dino 4. We're approaching the LZ now. Keep it secure for us.
เนี่ย ถ้าคนใส่ไอเนี่ย จะมาร์กไม่ได้ หรือว่าตายวะ คนนี้ตายเหรอ อยู่ในบ้านคนนี้คนหนึ่ง อยู่ในบ้านคนหนึ่งหรือว่าตายแล้ววะ
Dino 4 is at the extract point. Be advised, we can't stay here long.
อ๋อตัว ประกันแน่เลย
Hostile advanced UAV deployed.
เฮ้ยไป โอเครอดตายไหม
Dino 4 to actual. All objectives and personnel secure. We're RTB at this time.
รอดตายไหม
Battery depleted. Recon up. Be advised, enemy operators secured a weapons case.
รอด ตายครับ
Locations are marked on your TAC map.
<laughs> เป็นไงแทรกซึมแทรกซึมทำแต่ภารกิจ ยากอันเนี้ยว่ายน้ำตะไก่เลย ที่จริงอ่ะตายหลายรอบแล้วล่ะ กว่าจะทำภารกิจเนี้ยเสร็จอ่ะมันนานมาก ผ่านไหมครับ คือผมอ่ะ ปาร์ตี้ใช่ไหมหาปาร์ตี้ แล้วก็เข้าไปแต่ปาร์ตี้เราไม่ยอมตามเราไปไง <laughs> เลยตายไปหลายรอบ รอบนี้ไปคนเดียวผ่านครับ เอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ เหนื่อยมากกว่าจะผ่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ